สระมรกตขึ้นชื่อ
นามระบือแหล่งลูกปัด
งามเด่นชัดน้ำตกร้อน
ชื่อกระฉ่อนนกแต้วแร้ว
งามเพลิดเพลินน้ำพุร้อนเค็ม ยินดีต้อนรับสู่อำเภอคลองท่อม
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
จังหวัดกระบี่ คลองท่อมเมืองสปา
คลองท่อมเมืองสปา
วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม นำโดย นายธนเดช วรรณสอน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม
นางสาวสุเกษร ชุ่มสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม
วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม ตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ที่ 9 ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ มีเนื้อที่ 136 ไร่ วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2540 โดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พัฒนาคนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถ มีความรับผิดชอบต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ จบจนเป็นผู้สำเร็จการศึกษา ตามเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พุทธศักราช 2551
ปัจจุบันวิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม จัดการเรียนการสอนใน2ระดับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือระดับปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือระดับปวส มีการจัดการเรียนการสอนทั้งแผนการเรียนปกติ แผนการเรียนทวิภาคี และจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรระยะสั้นอีกมากมาย การจัดการเรียนการสอนในแผนปกติ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกอบด้วย ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ และสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ได้แก่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาการบัญชี
กี่วิธีคะสองวิธี
ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ได้แก่ สาขาวิชาการโรงแรม และสาขาวิชาการท่องเที่ยว หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประกอบด้วย ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ได้แก่สาขาวิชาการจัดการ และประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ได้แก่สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล
วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม เกิดผลประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้จริง หากต้องการความสำเร็จในชีวิต ความสำเร็จซึ่งมีรากฐานมาจากการศึกษาที่ดี ได้รับความรู้และประสบการณ์ ณ ที่วิทยาลัยแห่งนี้ เรามีสิ่งแวดล้อม บรรยากาศร่มรื่น
ณ วิทยาลัยแห่งนี้ มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย เหมาะที่จะเรียนรู้ค้นคว้าพัฒนาตนเอง พัฒนาความคิด ทักษะความสามารถ มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งจิตใจและสติปัญญา ตอบสนองอัตลักษณ์ของวิทยาลัยที่ว่า
สะอาด
สะอาดซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัย
ซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัย
วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม สนับสนุนการพัฒนางานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน การจัดการฐานข้อมูล ใช้สื่อเพื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง
วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม เป็นที่ตั้งของสถาบันคลองท่อมเมืองน้ำพุร้อน แหล่งการเรียนรู้อบนวดสปาของจังหวัดกระบี่ ฝึกอบรมวิชาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้เรียน คนในชุมชน และส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
จากก้าวแรกในฐานะนักเรียนนักศึกษา จนก้าวไปสู่ความสำเร็จโดยมีวิทยาลัยเป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา สร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่โลกของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
วันนี้วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม พร้อมแล้วที่จะเปิดโอกาส และสร้างความสำเร็จทางการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายด้วยหลักสูตรที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของสังคม
มุ่งมั่นในการสร้างรากฐานที่ดีในการต่อยอดด้วยการศึกษา สมดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า
ทักษะดี มีความรู้ คู่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน สร้างสมภูมิปัญญา พัฒนาเทคโนโลยี มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา วิทยาลัยการอาชีพคลองท่อม